กระถิงอย่างใหญ่ๆเด้อตัวใหญ่ๆมนัมนมันพ่นพี่น้องอตัวปั่นลาดล่องเน้อปลาล่าใหญ่ๆเด้อฮู้ฮู้มันมานมันมาน,มาน,มาน,มานสวัสดีครับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องไปเมาสุขสุขคนเด้อวันนี้กลามาใส่เบ็ดเด้อใส่แล้วแหละใส่บอลเก่าเด้อบอลเก่าเมื่อนั้นมาใส่ใส่แล้วแหละกะสิไปยามบ้างเด้อสองสามมื้อนี้ฝนตกแห้งบ่ได้เขาป่าเด้อ นี่แต่มาล้อใส่เบ็ดต่ำหอยน้ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อต่ำหอยน้ำต่ำแม่น้ำนี้เด้อถ้าผู้ใด้มาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเออเนี่สิคิดนึกใจชอบส่วนๆนะยองนะหนูก็เจอหนูนะเอาหนูนอนดูร้อนๆหน้าเจจีไร่ง่าฮะยองนะเจ้ตัวเจอหนูซึ่งสวนเจ้เทพผมนะไปลุ้นยามเบิ่งขึ้ว่าบุตรขึกพ่อแม่พี่น้อง Ưu, uh, nằm nhai hình đâu, phim loang lơ Chỗ khó cú, nó y cột chuẩn á Xài câu mà năn mà xài đâu Nguồn bông thư vào bộ thư đó Ô, bộ thược, bộ thược Khanh oh. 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 tinh lệ. Tư bó bộ thương Oh, mùa tư kỳ. Oh, tư kỳ, tư kỳ. Ta lát, ba Bà tinh. Nơi đây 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 đây. lát bà đưa. Tụi ba lát lát Tụi ba lát ระกระทิงเด้อสยามไปกูไปพร้อมเด้อ ทิ้งไปครับทิ้งเด้อประลาดประลาด tay lại thức đun tay lại Sẽ khen từng mà phi lệ bà lạt, bà lạt, bà lát, bà cà thình Cứ nhanh nhanh Hú hú

ไอล่ลุนอีลุอีโอ้ปากระิงอีโอ้มันมันมันมัใส่ตหอยน้ำนี่เด้อหอยน้ำคุนคุณคุนคุนนี้มาถึกปกริงเด้อถึกปลาลาดนี่เด้อ มัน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 รุนตัวแล้วดุ2สองตัว,วสองตัวออตูอน,ตนะแต่สาตัวแล้วสี่ตัวแล้วบุ๊มบนสามตัวสอตัวยู่ใงนี้ดูสี่ตัวลนะนะนะ้ดูตีกนะัน ีไอตัวไหนนะตายแล้วตอนนี้ตอนนี้ตายแล้วกระทิงกระทิงมันมันมัน วิลุ้นพวะโอ้ขาในาแล้วขาวนอนแล้วโอ้บะทึกบะทึกบะทึกด้วยลุกตะพิมนี่ก็บบะทึกลุกตะลิบมั้ย โอ้ขาไหนขาไหนโอ้ประทึบอีกตัวนี้บ้างตัวนี้ก็ประทึบ ทิ้งปะกะทิ้งประลาดประลาดมัดนมัน ปากกาปากกาเอปากกาหรือ ปลากระทิงปลกระทิงใส่เข่งตึงมีลุ้นอยู่บ่อใส่เข่งตึงเลยขาไนาขาไนาขาไนามีลุ้นอยู่บ่อโอ้ปลกระถิง

ลุ่นหลังนี้บึงถือเบาตัวนึงนี้แล้วเอาว้าลุ่นตัวอยู่นี้มังถืออยู่้ขาโอ,โอ้ตัวนี้บุธบุธบุธึกเด้วยเอา้าไปตัวไหม ทิงใหญ่ๆเด้อตัวใหญ่ๆมันมันพ่อพี่น้องไอ้ตัวปั่ลาล่องเน้อปั่ลาใหญ่ๆเด้อดิฮู้ฮมัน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 ไอ้ตัวปั่ลาล่องเน้อความมันเด้อปั่ลาใหญ่ๆเด้อกระทิงใหญ่ๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อดูอเด้ฮู้ไปลุ้นโต mấy đó cá tinh, thinh cắt thinh xài kinh tưng luôn đu, thì nhiều bó ô bột thương bột bột xài khenh tưng, bảy phí luôn ồ thương dữ ốc ồ, bả, bả <laughs> nhanh, bả Chả chi đâu. chạy ra ô, bậc cất thịnh bả lát, bả lát, bả lát, bậc cất thịnh, bả lát Nhảy nhảy. đầy lẹo, đầy lẹo Ế con บอลรุนแรงโอ้ใส่แข็งตึงดึ้มบึ้มอ่อบุธือบุกมาลุ้นตัวนี้บึ้งใส่แข็งตึงอยู่โอ้โอ้ปลากระถิง ปลาลาดปลาลาดในทุนเจปลาลาดนะนะมานๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาแกกน้นปลาลาดปลาลาดเอาลุ้นลางนี้บังโอ้ใส่เข่งตึงเข้าไปในพุ่อลุ้นบังถือบ่อถือบ่อแกออกก่อนโอ้โอโอโอ ชิถึกบ่ถึกบ่โอ้บ่ถึกบ่ถึกหลังนี้บ่ถึกปะลาลาดปลาลาดพอไม่พน่นอมันมัน ปลาดปลาดมันมัน มาลุนหลังสุดท้ายดงชีทิกว่าบุตรกเด้อโุดต้องเกินเนาะโุดต้องเกินนะใช่ผมมานะลุนหลังสุดท้ายนี้เด้อ

พอได้พอพออบอยู่เด้อเอาไปอบไปปิ้งไปอ้อไปแกงใส่ซมกระแซบเด้อปลากระกทิงนี่ปลาลาดก็พอได้อยู่เด้มมมมดมดอมัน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 ไอหมอนอนแท่นะไอขอนอนแท่นะกุดสสงนอนแท่นะ ไปเก็บปาลาอะไรสิเมื่อไปใส่เมื่อก่อนด้วยก็ไม่พี่น้องเมื่อ Kan okada mưa con đưa phong bì nọng đất hoạt động ping đéc kèn bay oi yu đô. A chêna, bay mù chê lân ra, bay mặt ra sinh ra tuyết chân dù nơ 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 nơ